สวัสดีครับอุนเตอร์วันนี้คือเกม Roblox นะจ๊ะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ใน map อะไร breakfast วะกูลืมละ อันนี้คืออะไรอะไอ หนีฆาตกรเหรอหรือหนีผี มึงมืดมาก มืดเกินอะ เออ เออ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  เออเอา คืออะไรอะ คือให้เอาชีวิตรอดใช่ปะอย่างเงี้ย ว่าใครจะเป็นฆาตกรอย่างงี้ปะแกเอ้ย น่าสนใจว่ะเฮ้ย อีก15 14 13แต่อันนี้ห้องน้ำ โอ้ยห้องน้ำมึงก็ แต่มันมืดจริงนะมึง มันมืดแบบมืดอะ ก็คือฆาตกรก็คือแบบได้เปรียบกว่า แต่ยังว่าเนาะถ้าเกิดไฟมันสว่างปุ๊บอะ survivor จะได้เปรียบกว่านะฮะ มันมืดอย่างเงี้ยดีแล้ว โอเคบอเออ มา เสียงกูลดเองปะวะ ไม่ไม่ไม่ ไปกันเลย you are อ๋อโอเค โชคดีที่เราไม่ใช่ฆาตกรนะอีดอก
Hello, and what would you like?
มา
I'm getting a hash brown roll with
ทำยังไงอะ
And I'm getting 8 waffles, and I'm
ยังไง
We're currently out of hash browns, but I assure you the delivery truck is on its way.
ยังไง
Don't eat me! Don't eat me! No!
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย super slammer เลยดอก กูวิ่งก็ไม่ได้ อ้าว แล้วยังไงอะ แล้วยังไง เฮ้ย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  แล้วกูต้องทำยังไง แล้วกูต้องทำยังไง เว้ยเว้ย กูดู เฮ้ยอยู่ไหนวะมึง อันนี้คือต้องเอาตัวเองให้รอดใช่ปะ อ่ะสิปาสิปา เฮ้ยทำไมมันมาใกล้มาใกล้จังวะ มึง ทำยังไงวะคือกูงง หรือกูไม่ได้อ่านคำแนะนำมามึง อีห่าแต่กูอยู่อย่างนี้แหละกูรู้สึกปลอดภัย กว่า โอ้ยเก <coughs> อีก1 นาทีครึ่งเดี๋ยวเราก็รอดแล้ว รอดปะเนี่ยไม่ใช่10อีก10 วิก็ตายนะ โอ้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 เสียงแม่งมาใกล้มากมึง เสียงใกล้เกิน ใกล้กว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ ว้าว โอ้ โอ้โห มึงถ้าเกิดแผ่นดินไหวขนาดนี้นะ ทุกอย่างมันต้องล่มแล้วปะ อีห่า ดูดิ สั่นเกินอะ กูลุ้นเว้ยว่ามันจะเข้ามาหรือเปล่า เฮ้ย สัตว์เลย กูนึกว่ามันจะเริ่มสั่นหายไปไอ้เหี้ยมันยังสั่น อีก30 วิ คือกูงงว่ากูต้องทำอะไรอ่ะ เพื่อนอยู่ไหมวะ มองหาเพื่อนแบบ ว้าว อีก10 วิมึงอีก10 วิ 5 4 3เราเดินออกไปไหม เอ้าแม่ งงมากเก๋ฉันไปรับสายมาเลยเนี่ย งงเวอร์ มา เรามาต่ออีกหนึ่งเกมกันดีกว่าแกอุ้ย อีกนี่อีกแล้วเหรอแล้วกูต้องทำยังไงอ่ะกูต้องเดินเข้าไปใช่ปะ อ๋อ แต่กูว่าอยู่ในห้องน้ำยังปลอดภัยสุดแล้วนะ จริงๆ
Guys, brace for impact.
ตอนนี้เราเดินลองเดินดอก ลองเดินเข้าไปไม่ยาก เอ้า คืออะไร กูคือผู้ถูกเลือกให้ ว้าว เฮ้ยนี่เหรอ หนี แม่ แม่ โอ้ย สัตว์ มึงวิ่งได้แค่นี้เองเหรอ ถามจริง มึงมันเหลืองแล้วเนี่ย เลือดกูเหลืองแล้ว อีผีขี้โกง โดนไอ้พวกนี้ไม่เป็นไรไปแล้วค่ะคุณรอดค่ะอีควายหมาอีหมาควาย อยากลองเลยเข้าไปหลังบ้านจะไม่เจออะไร อ้าว แต่ไอ้ปิดไฟเมื่อกี้คือน่ากลัวจริงนะแก มันน่ากลัวแบบน่ากลัวอ่ะ กูจำแมปไม่ได้แล้วกูอ่ะประเด็น ไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นทางหลังปะ เออ ดูดิ จำไม่ได้นะเดี๋ยว <coughs> อ๋อโอเค แต่มันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นแต่ก็กว้างอยู่ อีกสักตาอีกสักตา อะไรกลัวนะเว้ย แค่อีฮีล่าเองจะกลัวที่อะไร
Brace for impact.
ฮีล่ามันกลัวที่อะไร วิ เอาละซุปเปอร์สแรมโม่นะเนี่ย เอากระดกกระดกกระดกไข่กระดกไข่ ทำไมพวกมึงต้องให้กูอันนี้ด้วยวะ ให้กูวิ่งแล้ว ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย โอ้ กูไม่เห็นนะเมื่อกี้ บ๊ายบายเอ้า ตัวอะไรตามกูมาเมื่อกี้ กูตายปะแล้วกูไม่ตายนะประเด็น <laughs> อย่าเอ้ยโอเคแค่นี้แหละแก